TAVORNInvestor Film Present.
มุกหมดละน้อง
พาไปเที่ยวโลก เอ ไอ หน่อยดิ อยากรู้เป็นยังไง
ได้เลยพี่ เดี๋ยวหนูพาไปเอง
ไหนดูหน่อยสิ พามาดูอะไรน่าสนใจบ้าง
ที่นี่คือโลก เอ ไอ ค่ะพี่ มีทั้งคนสร้างเพลง วิดีโอ หนังสั้น แล้วก็ขายของออนไลน์ได้ด้วย
หืมมีบอสด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ ใครจะครองโลก เอ ไอ ต้องผ่าน
บอสก่อน
ไหนไหนบอสเก่งจริง
เอา prompt มาให้หน่อยดิ หมดมุกแล้วนี่
Wow, so beautiful and smart. Works fast, no complaints, does everything I ask.
Careful, boss. Praise her too much. She might fall for you. You're so beautiful. How about writing me a prompt?
I'm totally flirting here.
Boss, you're just flirting while asking for prompts.
Actually, you're just like my A I girl. You help with ideas, but I still have to command.
Exactly. Just tell us what to do.
Okay then.
TAVORNInvestor Prompt Engineer Production. See you next E P.
เปลี่ยนจุดให้ก็แล้วก่อนแล้วมีอะไรจะเปลี่ยนใจมาอยู่กับฉันละ
โฮ้เล่นย้ายนะเรา
เป้ระวังเก่าเอาจริงนะ
โลกสวยดีนะ
ไปทั่วเลยนะพี่
สวัสดีครับเป้โทนี่มาทุกไทย Yo, Tony. Yo ทกเดเลยนะ
ว้า cool ดีนะเป้
เป้เอาตะวนมาประชุมกับทีมไลโอ
สวัสดีครับมีอะไรให้พี่ช่วยบ้าง
Yup เราจำเป็นต้องใช้ prompt ของเป้
จริง ๆ แล้วพี่มาหาสาวสวยเฉยๆ ขอบคุณมาก ความฝันเป็นจริง
พี่มันใช่เวลาจีบไหมนั่น
ครูครับ ซาวน์วิจะลับบังได้ไหม
<laughs> ซาวน์ไดตายวิจเนสายรับคุณแห่งส่วนปิด
เฟมุนจิมวนดันสลวยนะ
เพจะไปฟวกวิทยยุทธเทกาวเลี้ยงสันไหม
ไปสิ เพอยากบินเฮาเฮา
ฟวกพลังกับนางเอกเลย สวยกวงนี่เพอยากฟวกทุกวันละ
เพอยากฟวกเร็วอย่าเจ็บกันนะ
วู้สวยจนใครจะไม่รักเลย
เฟ่กลุงรักเลยนะ
ปลอมน้อง เปลี่ยนจุดตาโดรูเมสไรไหมหน่อยได้ไหม
เฟ่มุนปลอมจังแตงแตงจริง ๆ นะ
ว้าวมากันเต้นละทรีก่อนเพฟอยไปแล้ว
เพ่กลุงรักจุงจุงนะ
ฟินจริงๆ เลยโอ้ยกินกาวกลางวิวกิลิน เฟย
โยนายกอสบายสบายนะ
หน่วยแล้วนะ
ไปมาอาตุงบอ Avengers สามก๊ก
เลียงชันดังกิลิน ว้าวเฟย
Sheesh. Turns out it was all a dream. Better go back to sleep.
Looking for top-notch content production?
We create videos, short films, music videos, and expert A I training.
Level up with Prompt Engineer, TAVORNInvestor.
TAVORNInvestor Prompt Engineer Production. See you next E P.